สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สามร้อยหกสิบสาม นะคะ สามหกสาม ค่ะคุณแม่ค่ะ ถ้าสนใจสินค้าร้านลูกไม้วิภาค่ะ ไลน์มาสั่งได้ที่ add ไลน์นะคะ add ไลน์มาไลน์ ไอ ดี นี้ค่ะ แอทวิภาค่ะ ตัว แอท แล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภาค่ะ หรือเบอร์โทร สอง เบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะ รหัส สามร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็ตัวนี้จะเป็นเสื้อชีฟองนะคะ คุณแม่บอกไซส์ก่อนเลย ตัวนี้เป็น free size นะคะ มีแค่ไซส์เดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้วค่ะ อกเสื้อ สี่สิบสอง ความยาวเสื้อ ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ก็อกเสื้อวัดช่วงนี้นะคะ รักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้วัดได้ สี่สิบสอง นิ้ว ขอคนอกจริงไม่เกิน สี่สิบ นิดๆใส่ได้ค่ะ ตัวรหัส สามร้อยหกสิบสาม ตัวนี้เป็นเสื้อชีฟองค่ะ คุณแม่คะต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเสื้อชีฟอง และมีงานแต่งลูกไม้เนื้อคอตตอนให้ในส่วนของตรงตัวเสื้อด้านหน้าค่ะ ลายสวยมาก แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ สามร้อยหกสิบสาม น้ำส้มมีมาให้เลือกด้วยกันถึง ห้า สีค่ะ ก็เป็นสีขายดีและก็เป็นสีที่แบบใหม่ๆด้วยก็คือสีนี้เลยนะคะ ส่วนมากจะเอาสีใหม่มาเปิดคลิปคุณแม่สีนี้สวยนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปดูสีทั้ง ห้า สีนะคะ ไซส์บอกไปแล้วเนาะเป็น free size สี่สิบสอง นิ้วค่ะ ตัวนี้ค่ะบอกราคาก่อนเลยก่อนที่จะไปต่อนะคะ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท โอนชำระจัดส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท ตัวต่อไปบวกตัวละ สิบ บาทค่ะคุณแม่คะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแบบกันนะคะ แบบรุ่นนี้ค่ะจะเป็นแบบที่ต้องบอกว่าเป็นแบบเรียบง่าย แต่ข้อดีของรุ่นนี้อยู่ตรงที่งานตกแต่งเป็นผ้าคอตตอนด้านหน้าเลยนะคะ แบบค่ะคุณแม่ค่ะจะเป็นคอกลมนะคะ มาพร้อมกับแขนตัวนี้จะเป็นปลายแขนต่อกระดิ่งสองชั้นค่ะจะเป็นกระดิ่งกระดิ่งสองชั้นแบบนี้นะคะ ความยาวแขนอยู่ที่เลยข้อศอกลงมาค่ะ ประมาณสามส่วนเลยข้อศอกลงมา ก็เป็นความยาวแขนที่กำลังคือขายดีตลอดต้องพูดแบบนี้ดีกว่าค่ะ มันไม่สั้นเกินเนาะ แล้วก็ไม่ได้ยาวเกิน มันเป็นแขนที่ใส่ได้ทุกโอกาสและดูสุภาพเรียบร้อยหรือใส่ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ แขนก็คือแขนความยาวประมาณนี้ แล้วก็นี่ค่ะ ปลายมันจะเป็นเป็นต่อกระดิ่งสองชั้นนะคะ แล้วก็คือด้วยความแขนเขาจะทำมาจากผ้าชีฟองค่ะ แล้วก็เป็นกระดิ่งชีฟองอ่ะ มันให้ความรู้สึกแบบกุ้งกิ้งค่ะ มันจะดูพิ้วๆนะคะ ดูเป็นระวงระบายน่ารักมากค่ะ แขนนี้คือไม่ว่าผู้หญิงคนไหนใส่ก็สวยน่ารักค่ะ คุณแม่ค่ะ ใส่สบายด้วยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ นี่แบบคือแค่นี้เลย คอกลมแขนต่อกระดิ่งสองชั้นจบแล้วแบบนี้แค่นี้ แต่อย่างที่บอกไปรุ่นนี้สวยตรงงานตกแต่งด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ให้ด้านหน้ามาจะเป็นผ้าลูกไม้เนื้อคอตตอนทั้งหมดนะคะ ทางด้านหน้าเลยแบบนี้ละค่ะ แล้วก็ลาย ลูกไม้คอตตอนจะเป็นลายนี้นะคะ จะเป็นลายนี้อ่ะเดี๋ยวน้ำส้มให้ดูค่ะคุณแม่ค่ะ พยายามจะให้ดูสีเข้มเนาะมันจะได้เห็นลายชัดนะคะ ลายคือจะไม่ไม่ได้มาแบบเป็นลายเดียวทั้งตัวค่ะ ลายคือเขาจะมีลูกเล่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกใหญ่ในช่วงหน้าอกค่ะ แล้วก็เป็นดอกเล็กในช่วงกลางลำตัว ตัวนี้คือมันจะพรางสายตาทำให้เราดูตัวเล็ก แล้วก็แบบว่าดูมีมิติดูสวยยิ่งขึ้น มันจะดูไม่แบบไม่ลายเดียวทั้งตัวนะ อ่านี้ลายเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัดตัดระหว่างลายดอกด้วยการมีแบบว่าเป็นเป็นงานเทปค่ะ งานเทปลูกไม้ลายนี้นะคะ แล้วก็ตรงแขนค่ะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปถ้ามันเป็นแขนแบบลายเป็นผ้าชีฟองทั้งชิ้นเลย มันก็จะดูเป็นธรรมดาไปเนาะ ตัวนี้ก็จะมีงานต่อเทปลูกไม้ให้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะทำให้ดูมีอะไรยิ่งขึ้น ดูมีมิติยิ่งขึ้น แล้วก็ดูสวยยิ่งขึ้นค่ะตามนี้นะคะ ด้านหลังค่ะก็จะมีกระดุมคอให้หนึ่งเม็ดค่ะ ตัวนี้เนื่องจากว่าเป็นคอกลมนะคะ คอกลมค่อนข้างจะชิดคอนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ได้รำคาญนะ เวลาใส่ก็คือจะปลดกระดุมคอด้านหลังแล้วก็สวมหัวค่ะ ตัวนี้ไม่มีซิปนะคะ เป็นงานสวมหัวลงมาเลยค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูลายลูกไม้ที่บอกว่าสวยค่ะ นี่พอใส่ออกมาแล้วก็จะเห็นเป็นแบบนี้ค่ะ ดูสวยนะคะ รุ่นนี้อย่างที่บอกไปมีสีมาให้เลือกเยอะมากค่ะ คุณแม่ขาสีแรกเป็นสีใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นเฉดใหม่ ตัวนี้เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เขียวอ่อน เขียวเข้ม เขียวก็มีหลายเฉดเนาะ อันนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ มีความเป็นเขียวอ่อนแต่มันมีความเข้มค่ะคุณแม่ คือมันเป็นเฉดเขียวอ่อนแต่มันเข้มนึกออกไหม ตัวนี้สวยค่ะ แล้วก็คืออย่างที่บอกไปสีมันสดใสค่ะ มันไม่ใช่เขียวแบบมืดๆดำๆใส่แล้วคล้ำไหม ตัวนี้เป็นสีสดใสค่ะ นี่แล้วก็ไซส์ดีด้วยนะคะ ตัวนี้ถ้าใครไม่ชอบให้รีดให้มันเป็นเป็นกลีบอย่างนี้ก็รีดโค้งๆค่ะ ก็จะดูแบบละมุนยิ่งขึ้นนะคะ ความยาวรุ่นนี้กำลังดีงามด้วยค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ก็เกือบคลุมสะโพกเลยนะคะ ถ้าใครว่ายาวไปก็ทับในกางเกงได้เลยค่ะ ไม่เสียลายไม่เสียทรงค่ะ คุณแม่ขาตัวนี้นะคะ สีค่ะ รุ่นนี้จะมี ห้า สี สีแรกเขียวอ่อนนะ เขียวอ่อนกับกางเกงขาวค่ะ กางเกงดำ กางเกงน้ำตาล กางเกงเทาได้หมดนะตัวนี้นะคะ เขียวอ่อนค่ะ แล้วก็สีที่สองจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยกให้ดูก่อนนะว่ามีสีอะไรบ้าง สีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลค่ะ แล้วก็สีที่สามจะเป็นชมพูค่ะ สีชมพูนะคะ แล้วก็พลาดไม่ได้ค่ะ ก็คือสีขาวและสีดำนะคะ ขาวและดำค่ะ ขาวและดำ สีค่อนข้างจะแบบถ้าชอบรุ่นนี้ ถ้าชอบลายนี้ ถ้าชอบทรงนี้ ถ้าใส่ได้ก็คืออ่ามีขาวมีดำได้ใส่เนาะ เก็บไว้ได้หลายสีเลยค่ะ น้ำตาลชมพูก็ ควรมียิ่งเขียวนี่คือสีสดใสสวยมากนะคะ สีเขียวค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ โอนชำระเราจะส่งให้ฟรีค่ะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีกสี่สีให้คุณแม่เลือกนะคะ สีเขียวค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อชีฟองรหัส สามร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็รุ่นนี้ค่ะเป็น free size นะคะ ย้ำให้อีกครั้งหนึ่งอยากให้ทุกคนได้แล้วไปแล้วใส่ได้ไม่ผิดไซส์นะคะ free size อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ ขอคนอกจริงไม่เกิน สี่สิบ ใส่ได้ ถ้าต่ำกว่านี้ทั้งหมดใส่ได้หมดเลยนะคะ ต่ำอกต่ำอกจริงต่ำกว่า สี่สิบ ทั้งหมดใส่ได้ค่ะ น้ำส้มอกจริงแค่ สามสิบสาม นะคะ ก็กำลังใส่เสื้อ สี่สิบสอง ในการรีวิวเหมือนกันนะคะ มันจะรูปไปตามตัวเรานะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะสำหรับตัวนี้เป็นสีขาว off-white นะคะ ลืมแจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปนะว่ารุ่นนี้นะคะ แน่นอนมันมีซับในให้ เพราะว่าช่วงด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าชิ้นหน้าจะเป็นผ้าลูกไม้เนื้อคอตตอนทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีซับในอยู่แล้วนะคะ จะมีซับในให้ไม่ต้องกังวลว่าผ้าจะบางเห็นชั้นในนะคะ มีซับในให้ค่ะ ก็ตัวนี้สีขาวค่ะ สีขาวละมุนมากดีต่อใจสวยมากนะคะ และก็ตัวนี้นะคะ งานแขนจะเป็นงานเออเป็นงานผ้าชีฟอง แล้วมันแบบเป็นแผ่นแบบพิ้วๆกระดิ่งกระดิ่งแบบเนี้ย สวยกุ้งกิ้งมากค่ะคุณแม่นะคะ มีห้าสีนะคะ เดี๋ยวลองดูคลิปไปเรื่อยๆค่ะ ว่าชอบสีไหนนะคะ ห้าสีค่ะ รหัส สามร้อยหกสิบสาม ค่ะ สีที่สามแล้วตัวนี้เป็นสีดำนะคะ สีดำค่ะเรียบร้อยดูดีนะคะ ตัวนี้จะเป็นซับในเต็มตัวค่ะคุณแม่คะใส่ไปงานขาวดำได้ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะไม่สุภาพค่ะ แบบรุ่นนี้สุภาพแล้วก็สามารถใส่ในชีวิตประจำวันในวันปกติได้ค่ะ แบบมันกุ้งกิ้งมากชอบแขนมากนะคะ ด้วยความที่แขนเขาเป็นแขนกระดิ่ง แล้วก็คือมันมีสองชั้น ผ้ามันจะผ้าชีฟองมันจะแบบพิ้วๆปิวๆลมอยู่แล้วค่ะ หวานมากนะคะ แขนตัวนี้แขนสวยนะคะ งานลูกไม้ค่ะ ด้านหน้าแบบนี้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้เป็นเสื้อชีฟองรหัส สามร้อยหกสิบสาม ค่ะ สามร้อยหกสิบสาม ค่ะ สีชมพูค่ะ ตัวนี้เป็นชมพูที่เป็นชมพูปกติค่ะ ไม่ได้อมส้มหรือไม่ได้อมม่วงนะคะ ระดับความเข้ม อันนี้คือเข้ม น้ำส้มว่ามันเข้มปกติ ไม่ได้เข้มมาก แล้วก็ไม่ได้อ่อนมากค่ะ ตัวนี้คือชมพูที่แบบ standard ควรมีเลยนะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ สวยด้วยด้วยความที่มันเป็นแบบเออเป็นลูกไม้ด้านหน้า เป็นแขนกุ้งกิ้งกระดิ่งแบบนี้ค่ะ สวยมาก ไซส์กำลังดีด้วย ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินนะคะ ไซส์ สี่สิบสอง นิ้วค่ะ สีชมพูค่ะคุณแม่ น้ำส้มอยากให้คุณแม่เห็นในส่วนของตรงตัวเสื้อนะคะ เลยไม่อยากติดไมค์เนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อชีฟองรหัส สามร้อยหกสิบสาม นะคะ สีสุดท้ายแล้วเป็นสีน้ำตาลค่ะ สีที่ต้องบอกว่าสุภาพ นะคะ แล้วก็ใส่ได้นานนะคะ ใส่ได้หลายโอกาสแล้วก็ไม่เบื่อง่ายด้วย มีติดตู้ไว้หยิบใส่ง่ายได้ หยิบใส่ง่ายๆแน่นอนนะคะสำหรับสีนี้นะคะ ก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ ความเข้มในระดับที่น้องส้มว่ามันเข้มปกติของน้ำตาลนะ ไม่ได้ไม่ได้อ่อนนะคะ ไม่ได้สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็ไม่ได้สีน้ำตาลแบบเข้มแบบน้ำตาลต้นไม้ไม้โอ๊กเข้มขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ก็เป็นสีน้ำตาลปกตินะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะ มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ สีแรกจะเป็นสีเขียว ชมพู ขาว ดำ แล้วก็น้ำตาล คุณแม่ย้อนคลิปดูนะคะ หรือว่ารอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้เลยค่ะ สั่งสินค้าตัวนี้นะคะ สั่งรหัส สามร้อยหกสิบสาม ค่ะ ราคาค่ะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ โอนชำระเราจะส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท ตัวต่อไปบวกตัวละ สิบ บาท แน่นอนว่าถ้าคุณแม่เก็บปลายทางและสั่ง สองตัวเนี่ยคุ้มค่าส่งค่ะแอบเชียร์นะรุ่นนี้ใส่แล้วสวยค่ะคุณแม่ค่ะ ก็ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.